ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กูเม่แอนด์กุยซีน มหกรรมการเงิน Money Expo เชียงใหม่ครั้งที่ สิบ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ ณ เชียงใหม่ฮอลล์ เซ็นทรัลพลาซา เชียงใหม่แอร์พอร์ต
เช้าวันนี้ตลาดเปิดมาลบนะคะ การประมูล สี่จี ยังคงดำเนินต่อเนื่องค่ะ คุยกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะคะ ทางด้านคุณเจริญเอี่ยมพัฒนาธรรมผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก อยู่ในสาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวัชราพรครับ
โอ้โห เฝ้า สี่จี กันทั้งคืนเลยทีเดียวนะคะ จะกระทบตลาดยังไงบ้างคะ
ก็มีผลนะฮะเพราะว่า license มันราคามันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะนะครับนะก็ทำให้เขากังวลว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
cost ของผู้ประกอบการ นะครับนะก็ต้นทุนจะสูงขึ้นแล้วก็อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของโลกำไรในอนาคตก็ว่ากันไปนะครับนะก็ทำให้ภาพของหุ้นกลุ่มพวกนี้ก็เลยดูดูถอยลงมาวันนี้นะฮะก็ยังลงต่อเหมือนกันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ตลาดมีประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันที่
อืม ค่ะ
drop ลงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปูนสี่จี
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นตัวถ่วงในเรื่องของ ต้นทุนของเขานะฮะนะครับนะทำให้ภาพของตลาดวันนี้เองเปิดมาก็เลยอ่อนตัวลงแล้วก็ sentiment ตลาดก็ต้องบอกว่าเสียมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะครับเมื่อวานครับ
ใครที่ค่ะ ใครที่ถือหุ้นสื่อสารอยู่เมื่อวานนี้นะคะ หรือว่าก่อนหน้าเมื่อวานที่หลายๆโบรกก็มีการเชียร์ให้เข้ามาซื้อกันเนี่ยค่ะ แนะนำยังไงดีคะ
คือจริงๆเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าในกลุ่มของสื่อสารเนี่ยประเด็น สี่จี ที่ที่มีการพูดกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะนะครับเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นว่าจริงๆในหุ้นกลุ่มนี้ราคาไม่ค่อย active อยู่แล้ว นะคือบริษัท
อืม
sideway มันมาอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาเขาก็ติดตามเราดูว่าสุดท้ายใครได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะมันจะมีคนได้กับคนไม่ได้นะฮะนะครับนะการคำถามคือวันนี้เองพอภาพออกมาคือมันราคามันสูงขึ้นแล้วทำให้ภาพที่ออกมาทั้งกลุ่มเลยราคาย่อลงนะครับนะถามว่าถ้าถามว่าทำยังไงดีวันนี้เองผมเชื่อว่าในแง่ของการเทรดเนี่ยถ้าคุณขายไม่ทันเนี่ยคุณอาจจะต้องก็ต้องอาจจะต้องต้องถือไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับนะแต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเป็นการเทรดก็เหมือนก็เล่น short ก่อนก็ได้เหมือนขายแล้วเหลือลงมาคืนข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืมส่วนกลุ่มพลังงานเองล่ะคะ แนะนำยังไงดีคะ
พลังงานช่วงนี้เนื่องจากว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันมันเริ่มตกลงมานะครับนะก็แล้วก็อีกอย่างก็คือช่วงนี้ต่างชาติเองก็เริ่มมีการกลับมาขายใหม่นะครับนะ
ค่ะ
งั้นภาพในหุ้นกลุ่มตัวใหญ่เนี่ยราคาโดยส่วนใหญ่มันจะสร้างการซึมลงมาเสียเป็นส่วนใหญ่นะฮะนะครับและในส่วนตัวเรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยรอมันถอยลงมาปุ๊บเนี่ยรอซื้อข้างล่างน่าสนใจกว่านะครับต้องย้ำนะว่าผมเชื่อว่าจริงไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ย earning เขาก็รับรู้ในสิ่งที่เป็นเป็นเป็นปัจจัยลบไปแล้วนะฮะนะครับจากนี้ไปเราเชื่อว่าน่าน่าจะมีอะไรที่มันดูดูดีขึ้นนะนั้นรอจังหวะซื้อข้างล่างน่าสนใจกว่าในกลุ่มพลังงานนะครับ
ค่ะ ยังมีกลุ่มอื่นๆที่น่าสนใจอีกไหมคะสำหรับการลงทุนในวันนี้ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วให้ซื้อเลย
อ่าลงมาให้ซื้อเลยคงไม่ใช่นะครับนะครับเพราะว่าดูจากตลาดเนี่ยมันเพิ่งเพิ่งหลุดลงมาระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมานะครับนั้นมันจะมีแรงกระเพื่อมของการลงได้อยู่นะครับนะเราคิดว่าถ้าเกิดมองในแง่ของการซื้อจริงๆอาจจะมองกันแถวนู่นนะฮะแถวเวสักหนึ่งสามหกศูนย์ห้าศูนย์หลักๆตรงนั้นนะฮะนะครับแต่ระหว่างทางอาจจะมี rebound บ้างนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะแต่ก็มองในแง่ของการซื้อลงทุนน่าจะรอข้างล่างไว้ก่อนแต่คำถามคือผมยังเชื่อว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ จังหวะซื้อคืออยู่ข้างล่างเพียงแต่ว่าตรงไหนมันนิ่งคือดูกันตรงนั้นนะฮะนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามองโดยภาพรวมนะคะ จริงๆแล้วปัจจัยต่างประเทศยังมีผลกับตลาดหุ้นไทยอยู่ไหมคะสำหรับวันนี้
ก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เองสิ่งที่ตลาด concern ก็มีอยู่สองเรื่องนะคือหนึ่งก็คือเรื่องของเฟดนะฮะที่จะขึ้นดอกเบี้ยวันที่สิบหกนะฮะที่เขามีการไม่ใช่ว่าขึ้นจะมีการพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยกันหรือไม่วันที่สิบหกนะธันวานะครับนะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ติดตามอยู่ช่วงนี้คือเรื่องของของจีนนะฮะนะครับล่าสุดจีนก็ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาก็อ่อนแอกว่ากว่ากว่าที่ที่เติบโตมีการขยายตัวที่ต่ำกว่าคาดเอาไว้นะครับนะก็ทำให้ตลาดหุ้นโดยส่วนใหญ่มันก็เลยมีแรงกระเพื่อมในเชิงของการเป็น
ค่ะ ค่ะ
negative ออกมานะครับ
ค่ะ แนวรับแนวต้านวันนี้เท่าไหร่ดีคะ
ครับตอนนี้เองจุดรับเรามองไว้ที่หนึ่งสามเจ็ดหกครับกับหนึ่งสามหกศูนย์ตัดลงไปส่วนแนวต้านตอนนี้เองอาจจะมองแถวหนึ่งสามแปดเจ็ดแล้วก็พันพันสี่ร้อยนะครับ
เอาละค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเจริญค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะวันนี้ค่ะการลงทุนนะคะยังมีทั้งปัจจัยภายในประเทศ แล้วก็ปัจจัยภายนอกประเทศค่ะ ก่อนจะลงทุนนะคะ อย่าลืมศึกษาหุ้นรายตัวกันค่ะ พื้นฐานยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ วันนี้แนะนำหุ้นพื้นฐานค่ะ ทางด้าน Advance A นะคะ ก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการประมูล สี่จี วันนี้ด้วยนะคะ มีการคาดการณ์ค่ะว่ากำไรสุทธิในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นจะโตได้ตามคาด หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะ คาดการณ์ค่ะว่าไตรมาสที่สี่เขาจะได้รับแรงหนุนจากยอดขาย iPhone หก เอส นะคะ ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ น่าจะได้รับผลประโยชน์หลังจากการประมูล สี่จี หนุนส่วนแบ่งการตลาดค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่คงจะต้องดูผลการประมูลกันในวันนี้แหละค่ะ ซึ่งยังไม่จบดีนะคะ ที่ Go Breaks ค่ะ ให้ราคากันไว้ สามร้อย บาทค่ะ Maybank กิมเอง สองร้อยแปดสิบหก บาท อาร์ เอช บี ค่ะ ให้ราคากันไว้ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาท ราคาปิดเมื่อวานนะคะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Money Daily ประจำวันนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้พบกันใหม่เวลา เก้าโมงครึ่งโดยประมาณวันนี้ดิฉันวัชราพรสุวินชัยรวมถึงทีมงาน และรายการ Money Daily ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ